พี่ตอนนี้กระจายไปอยู่ที่
ก็ติดต่อหมอแดงอะครับ
ไหนบ้าง อ๋อพี่แดง
ครับพี่แดงอะครับ
พี่แดงดอกไม้ฟาร์มอะเนาะ
ดอกไม้ฟาร์ม
โอ้ ถ้า มีคนสนใจนะครับน้ำเชื้อของ เจ้าอีทแล้วก็ ติดต่อกับพี่แดงนะครับดอกไม้ฟาร์ม็
ครับแล้วก พี่ยุทธ
อ๋อพี่ยุทธ
มหาหิงที่อยู่สระบุรีครับ
อ๋อเหรอฮะ อันนั้นก็เป็นคนที่มีสต็อกน้ำเชื้อของเจ้าอีทอยู่
อยู่มีอยู่ครับ
นะครับ ทางเขาเนี่ยเหมือนพ่อเป๊ะเลยเนาะ
เหมือนกันเลยพี่ สูงกว่าพ่ออีกนะ
ใช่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 สูง นี่ครับควายที่ มันพันธุกรรมเข้ากันแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับ ส่งลูกใหญ่
น้องมันก็ใหญ่นะพี่น้องไปโคราชเหมือนกัน
น้องของ
ขายไปไม่นานเนี่ย
น้องของน้ำตาลเหรอนะ
น้องแท้ๆเลย
เหรอ
แต่เป็นตัวผู้ นี่ก็อีกไม่เกิน พรุ่งนี้หรอกพี่
อืม
ต้องออกครับ ไอ้ อีไหม